การเชื่อมโยงระหว่างโลกเนี่ยมันเชื่อมโยงกันได้ดีมาก การขนส่งก็ว่องไวแล้วก็ถูก เพราะฉะนั้นมันเลยแยกชิ้นส่วนกันหมดเลย นอร์เวย์เนี่ยนะครับ จับปลาได้ ปลาสดๆเนี่ยที่แช่แข็งเนี่ยเขาส่งไปต่างประเทศอย่างเช่นไปจีน
ครับ
เพราะเพราะว่าแรงงานถูก
ครับ ครับ
ให้เขาไปแล่ให้เขาไปทำส่งกลับมาขายนอร์เวย์
ครับ ครับ
เห็นไหมโอ้ โลกมันพัฒนาไปถึงอย่างนั้น นี่ผมยกตัวอย่างให้เห็นคนจะตกใจว่า
ครับ
เฮ้ย ปลาสดๆเนี่ยเพราะปลาแช่แข็งนึกว่าไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตจะมาขอดเกตจะมาทำอะไร no เขาส่งไป
อา
ประเทศที่แรงงานถูก และคุณจะเห็นไหมว่าตอนนี้ คุณโทรศัพท์ไปในในอเมริกา เสียงคนรับ call center call center จริง ๆ นะ ไม่ใช่ call center หลอกลวงนะ
ครับ
มันเป็นพูดภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดีย
อาบางที
คุณเคยเจอไหม
บางทีก็เป็นสำเนียงฟิลิปปินส์
เออ เพราะอะไร
เพราะว่ามันตั้งอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก
แล้วตกลงคุณจะถามคุณจะไปค้นได้ยังไงว่าว่า อะไรมันผลิตที่ไหนมันมายังไง
อืม